เป็นเรื่องราวของหนุ่มอังกฤษชื่อจาคอบที่อาศัยอยู่ในไทยนะครับ เขาได้ถ่ายคลิปเล่าเรื่องราวสุดประทับใจของคนไทย ที่สามารถวางหมวกกันน็อกไว้เที่ยงคืน แต่ไม่มีใครมาเอา เพราะถ้าเป็นที่อังกฤษเขาขโมยเอาไปเปิดร้านขายของโจรได้5แห่งเลย โดยในคอมเมนต์ของคลิปนี้ก็มีคนไทยมาเห็นด้วยนะครับ และเล่าความชิลของตนเองที่สามารถไว้ใจฝากของกับคนแปลกหน้าได้อย่างสบายใจ หรือฝรั่งที่โดนขโมยของที่ไทย สุดท้ายพบว่าคนที่ขโมยคือฝรั่งด้วยกันเอง เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สามารถติดตามชมช่วงท้ายได้เลยนะครับ โดยจาขอบได้พูดเปิดคลิปมาว่า ผมตกใจมากตอนมาที่ประเทศไทย เห็นได้ชัดว่าประเทศไทยมีมอเตอร์ไซค์เยอะมาก มันเป็นวิธีที่สะดวกมากในการเดินทางในประเทศไทย และมอเตอร์ไซค์ทุกคันเลย คุณต้องมีหมวกกันน็อก เป็นกฎหมายไทยใช่ไหม แต่ผู้คนไม่นำหมวกกันน็อกกลับไปที่ห้องของตัวเอง ผู้คนทิ้งหมวกกันน็อกไว้ที่บนมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาใช่ไหม ผมไม่สามารถจินตนาการได้เลย ถ้าทำแบบนี้ในอังกฤษ ถ้าทำแบบนี้ในอังกฤษนะ หมวกกันน็อกทั้งหมดจะหายไป และจะมีร้านค้าประมาณ5แห่งที่เปิดอยู่ ขายหมวกกันน็อกมือสอง ผมคิดว่า ประเทศไทยมีความไว้วางใจทางสังคมที่สูง คุณชอบแน่ๆ ประเทศอะไรกัน ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณ ผมไปลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าอัตราการเกิดอาชญากรรมประเภทลักทรัพย์ของแต่ละประเทศเป็นอย่างไรบ้าง โดยข้อมูลมาจากเว็บ theglobaleconomic.com นะครับ พบว่าประเทศไทยติดอยู่อันดับที่ 63 จากทั้งหมด 74 ประเทศทั่วโลกครับ แปลว่าประเทศไทยขโมยของเก่งสู้ประเทศอื่นไม่ได้เลยนะครับ โดยประเทศไทยมีการลักทรัพย์ 48 ครั้ง ต่อประชากร 100,000 คนครับ ส่วน 6 อันดับแรกที่มีการลักทรัพย์มากที่สุดก็คือ อันดับที่ 1 เดนมาร์ก อันดับที่ 2 สวีเดน อันดับที่ 3 อุรุกวัย อันดับที่ 4 ออสเตรเลีย อันดับที่ 5 แคนาดา และอันดับที่ 6 ประเทศที่คุณจาขอบจากมานะครับ ประเทศอังกฤษนั่นเอง โดยมีการลักทรัพย์ 2,283 ครั้งต่อประชากร 100,000 คนครับ ซึ่งเทียบกับไทยที่มีแค่ 48 ครั้งต่อประชากร 100,000 คน ไทยดูเด็กไปเลยครับ จึงมีคอนเทนต์เยอะมากนะครับ เกี่ยวกับการขโมยของในอังกฤษนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นขโมยล้วงกระเป๋านะครับ ถึงขั้นมีนักพยากรณ์มืออาชีพนะครับ มาอธิบายขบวนการการล้วงกระเป๋าของเหยื่อนะครับ และผมบอกได้เลยนะครับว่าขโมยไทยเทียบฝีมือไม่ได้กับขโมยต่างประเทศเลยนะครับ ใครจะไปเที่ยวยุโรปก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้เพื่อป้องกันตัวเองได้เลยนะครับ อย่างเคสนี้โชคดีหน่อยนะครับ คนไทยไปเที่ยวอังกฤษโดนล้วงกระเป๋า แต่บังเอิญตอนที่โดนล้วงถ่ายวิดีโอไว้อยู่ เลยถ่ายติดหน้าคนล้วงกระเป๋าด้วยครับ เคสนี้ก็ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ เคสนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เขาได้กระเป๋าคืนไหม ใครรู้ก็สามารถมาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนสาเหตุก็น่าจะมาจากค่าครองชีพที่สูงมากเลยนะครับ เช่นข้าวของเครื่องใช้ครัวเรือน ยิ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้คนบางกลุ่มก่ออาชญากรรมนะครับ อย่างภาพนี้เองแค่อาหารต้องใส่สัญญาณกันขโมยนะครับ เนื่องจากทางร้านโดนขโมยอาหารสูงขึ้นมาก ตำรวจจึงไม่สามารถตามเก็บได้ทุกคดี เพราะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เยอะมาก ทำให้หัวขโมยก็ยิ่งได้ใจ และสามารถก่อคดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ ต่อไปเราไปอ่านความคิดเห็นกันเลยนะครับ มาดูกันว่าเพื่อนๆมีประสบการณ์เดียวกันเหมือนในคอมเมนต์ไหมครับ โดยคอมเมนต์แรกก็เป็นคนไทยนะครับ มาเล่าความชิลของต่างจังหวัดนะครับ มาต่างจังหวัดบ้านฉัน คนแก่ๆชอบคากุญแจไว้เลยจ้า ก็มีคนมาเล่าประสบการณ์เดียวกันนะครับ แทบทุกบ้านเลยจอดรถคากุญแจไว้ เจ้าของคอมเมนต์ก็มาเล่าเสริมอีกนะครับว่า จอดบนถนนกินทางไปครึ่งอีกอย่าง เขาก็มาตอบกลับนะครับว่า จริง ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วคือไม่หายด้วยนะ แล้วก็มีคนมาตอบเสริมอีกนะครับว่า อย่าว่าแต่ต่างจังหวัดเลยค่ะ เราอยู่ที่กรุงเทพเสียบไว้ทุกคัน 3 คันเสียบหมด 5 ปีไม่เคยหาย คอมเมนต์ถัดไปก็มาเตือนเขานะครับว่า อย่าไว้ใจใครง่ายๆ แม้แต่ในประเทศไทยก็ตาม คอมเมนต์ถัดไปก็มาแย้งและตอบแบบติดตลกนะครับว่า มันไม่ใช่ความไว้ใจ เราแค่ขี้เกียจเกินไป ก็มีคนมาตอบกลับนะครับว่าเห็นด้วยอย่างยิ่ง คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคนไทยนะครับ มาตอบเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นได้ ที่ไทยไม่ได้ความไว้วางใจสูงหรอก แค่ตรงนั้นมีกล้องเลยกล้าวาง ก็มีคนมาถามนะครับว่าโจรกลัวกล้องเหรอ คอมเมนต์ถัดมาก็มาอธิบายนะครับ มันไม่ได้กลัวหรอก มันอายหลังจากโดนจับได้มากกว่า ญาติพี่น้องคนรู้จักสาบส่งกันเพียบ ก็มีคนไทยมาเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะครับ บอกว่ามีกล้องเหมือนกัน แต่ประสบการณ์ต่างจากไทยลิบลับ ที่ต่างประเทศก็มีกล้องค่ะ แต่หายหมดจริงๆ คือตอนนี้อเมริกากับยุโรปน่ากลัวมากๆค่ะ จี้ปล้นขโมยกันแบบตำรวจจับไม่ไหว กลายเป็นประเทศไทยปลอดภัยกว่า คอมเมนต์ถัดไป อินโดนีเซียเหมือนไทยเลย แต่ไม่เหมือนกัน ที่อินโดนีเซียหมวกกันน็อกจะปลอดภัยในที่จอดรถตอนเที่ยงคืน แต่มอเตอร์ไซค์จะหายไปแทน คอมเมนต์ถัดไปก็น่าจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ไม่ดีนะครับ พวกเขาไม่ได้เอาหมวกกันน็อกไป พวกเขาเอามอเตอร์ไซค์ไปทั้งคันแทน แล้วก็ได้มีคนมาตอบกลับสวนนะครับ พวกเขาไม่ทำนะ ฉันมีประสบการณ์ตลกๆกับเรื่องนี้ ผมลืมกุญแจไว้ที่มอเตอร์ไซค์ กลับมาหลังจาก 6 ชั่วโมง มอเตอร์ไซค์ยังอยู่ที่เดิม เจ้าของคอมเมนต์ก็ได้กลับมาตอบกลับนะครับว่านายแค่โชคดี คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคนไทยนะครับ มาเล่าเหตุผลว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ได้ มันเหม็นค่ะ เมืองไทยเมืองร้อน ใส่รวมกันเหม็นตายห่า คนไทยก็มาตอบกลับพร้อมประสบการณ์ต่างประเทศของตัวเองนะครับ ไปเยือนสหราชอาณาจักร อินเดีย หรือบังกลาเทศ บางครั้งคุณจะเข้าใจ คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นฝรั่งมาเล่าประสบการณ์ตัวเองสุดน่าประทับใจของคนไทยนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าตลาดชายหาดป่าตอง ลืมกุญแจไว้ที่รถ ไปปาร์ตี้ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ทางกลับผมเพิ่งนึกขึ้นได้ ผมรู้สึกแย่และกังวลที่ต้องกลับไปเพื่อเช็ค แต่ประหลาดใจสำหรับผมที่มอเตอร์ไซค์ยังอยู่ที่เดิม พร้อมกุญแจ รักผู้คนที่นั่น คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ก็เป็นฝรั่งโดนขโมยของที่ไทยนะครับ แต่โดนโดยฝรั่งด้วยกันเองนะครับ ใช่ ผมทิ้งหมวกกันน็อกไว้ในที่จอดรถ และมีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปมาขโมยหมวกกันน็อกผมไป แต่พวกเขาลืมไปว่าประเทศไทยมีกล้องวงจรปิด แล้วก็มีคนมาตอบกลับนะครับว่า ฉันเดาว่าเป็นเพราะมันเป็นของแพง เจ้าของคอมเมนต์ก็ได้กลับมาตอบกลับนะครับว่า ไม่นะ แค่700กว่าบาท ผมคิดว่าเขาคงขโมยหมวกกันน็อกไปให้แฟนสาวเขามั้ง เขาก็ตอบกลับมานะครับว่า โอ้ เขาคงรักแฟนสาวเขามาก คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคนไทยนะครับ มาเล่าประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆ ถ้าเป็นยี่ห้อแพงก็มีโอกาสหายเหมือนกัน ของผมก็เคยหาย คอมเมนต์ถัดไปก็มาเล่าประสบการณ์สุดเดือดนะครับ คนในซอยที่ทำงานเคยโดนขโมยหมวกกันน็อกแพงมาก เป็นหมื่นสัก 2-3 วัน โดนล่อซื้อ โจรโดนฟันแขน วิ่งไปหลบในห้องน้ำต้องตามเจ้าหน้าที่กับมูลนิธิมาช่วยกันไม่งั้นตายแน่นอน สนใจเป็นขโมยหรือโจรในประเทศนี้ เตรียมรับแรงกระแทกให้ดีแล้วกัน ไอ้พวกขายกันในเฟซแล้วโกงด้วย อย่าให้เจอจบไม่สวยแน่ ก็มีคนมาตอบกลับเห็นด้วยนะครับว่า นี่แหละครับ คนไทยไม่ซีเรียสแต่อย่ามาขโมย โกรธเอาตาย คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคนไทยนะครับ มาเล่าเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ขโมย เราไม่ขโมยหมวกกันน็อกของผู้อื่น เพราะเราขยะแขยงขี้หัวของชาวบ้าน แล้วก็มีคนไทยมาบอกนะครับว่า หมวกกันน็อกราคาทั่วไปเขาไม่ขโมยค่ะ แต่ถ้าหมวกกันน็อกแพงก็ไม่แน่ คอมเมนต์ถัดมาคนไทยก็มาตลกกับสิ่งที่ฝรั่งคนนี้พูดนะครับว่า ตกใจตอนที่มีร้านขายหมวกกันน็อกมือสองตั้ง 5 ร้าน คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นความชิลของคนไทยนะครับที่สามารถไว้ใจฝากของไว้กับคนแปลกหน้าได้ เคยเจอคนยืมหมวกกันน็อก 10-15 ที แล้วเขียนโน้ตไว้ที่รถ น่ารักมาก คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคนไทยนะครับ มาเผยเหตุผลว่าทำไมตัวเองถึงชอบทิ้งไว้ที่รถ จริงๆ คือขี้เกียจถือแบกไปไหนมาไหนด้วย ก็มีคอมเมนต์ภาษาอังกฤษมาเตือนฝรั่งนะครับว่า หากแค่มันราคาต่ำกว่า 500 บาท และถูกใช้แล้วเท่านั้นนะ อย่าลองกับอันที่แพง คอมเมนต์ถัดมาก็เป็นคนไทยมาเผยเหตุผลสุดน่าสนใจ จนฝรั่งต้องมากดไลค์ให้เลยนะครับ เพราะว่าเราเชื่อในเรื่องของกรรมตามสนอง และเรามีความเห็นอกเห็นใจ คอมเมนต์ถัดมาก็เป็นคนไทยมาเผยเหตุผลคล้ายๆคนก่อนหน้านี้นะครับ เราไม่ใส่หมวกกันน็อกร่วมกับผู้อื่นครับ มันเหม็นเหงื่อ รู้สึกสกปรก คอมเมนต์ถัดมาคนไทยก็มาให้เหตุผลที่ฟังดูเป็นไปได้มากเลยนะครับ ในเขตร้อนมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก โรคติดต่อต่างๆ สามารถแพร่เชื้อผ่านสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวันได้ อย่างโควิดอย่างนี้วัณโรค โอ้ยสารพัดไม่เสี่ยงไปแตะกันหรอกครับ สมัยนี้ คอมเมนต์ถัดมาก็มาให้เหตุผลอันสุดชิลเลยนะครับ ผมขี้เกียจถือขึ้นห้องเฉยๆครับ และมันก็ไม่หายสักที คอมเมนต์ถัดมาก็น่าจะเป็นคนอังกฤษนะครับ บอกว่ามีขโมยเยอะในสหราชอาณาจักร คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคอมเมนต์ของคนไทยที่คล้ายๆคอมเมนต์ก่อนหน้านี้นะครับ หมวกไม่แพง ถ้าหลายหมื่นหาย แต่ใช่แหละที่นู่นถูกแค่ไหนก็หาย คอมเมนต์ถัดไปก็บอกให้ไปลองที่ตลาดนัดดูนะครับ จอดใต้คอนโดมียามเฝ้า ลองไปจอดที่เปลี่ยวๆ จอดตามตลาดนัดดูสิ ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์สุดตลกร้ายนะครับว่า และที่ไม่ค่อยหายเพราะคนไทยไม่ค่อยชอบใส่หมวกกันน็อกด้วยสิ เพื่อนๆมีประสบการณ์เหมือนในคอมเมนต์ที่ผมอ่านมาไหมครับ ถ้ามีสามารถแชร์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปต้นทางและแหล่งอ้างอิงจะอยู่ในคำอธิบายด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแนวนี้ สามารถดูคลิปผมเป็นคลิปถัดไปได้เลยนะครับ หรือช่วยกดถูกใจและกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เพลิดเพลินคลิปต่อไปของเรานะครับสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง สวัสดีครับ